สเตปไปเลยถ้ามันอยู่สูงหม่องนี้เขาสามารถขึ้นมาสีใดแบก
นี่
ทำทำท่าแบบเขาแอคท่าแบบนี้นะแล้วก็
เหรอ
คือถ้าถ้าตัวนี้มันอยู่หม่องนี้นะ
จ้า
เราก็สามารถแค่ดึงมาแค่นี้กิ๊กเก๋ได้นะ
สวยอยู่ ผ้าขาวม้าผ้าอันขาวม้าแม่ทอไว้เด้
เออ เบิ่ง
แบบแขนเดียวแขนพ้องข้างเดียว
บัตรที่นี่เอาบัตรบัตรที่นี่เด้บัตรที่นี่เอาเอาทาอันนี้ดู ในเสื้อพอดีเลยนะ
นี่ โอ้เอาย้อนขึ้นเตี่ย
อืม นั่น
อืมอันนี้ทรงเขินเตี่ย
เออ นั่นไง
นี่แต่เหลียหยับกระดุมน้อยเดียวแต่ว่าแขนบางนี้เป็นเป็นเห็นสีขาวพุ่นเนาะ
แมน แมน มันมันคือมันกว้างเกิน
นี่
ต้องต้องเอาต้องเอาเข้ามา
อันนี้แบบถอดได้
อืม
ถอดได้ ถอดแขนได้
ต้องต้องนี่ไหม นี่ไหม
ดีเฮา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 ดึงตัวนี้ลงเตะ
ติดใบบ่ อืม
เฮาหยิบไว้
นี่ไปต่อ
หยิบไว้เลยล็อกไว้เลยเนาะ
แมน นี่ไป
นี่
ล็อกไว้มันก็จะอยู่หมองนี้มัน
นี่จ้าตัดมือนี่ละนี่
มันก็จะบ่เห็นเขา เฮ้อ
สุดเดียว <laughs> เบิดมือเบิดเว้น กำมับ
เออ
กำมับเลยค่ะ
สวยค่ะสวยค่ะพอใจค่ะพอใจในในผ้าของมามีด้วย
นี่ค่ะ เออแม่เพิ่นตั้มไว้ให้อย่างดีเลยนี่
อืม อืมคุณแม่ไปเอาคุณเอาเสื้อแม่
ชุดสวยคนก็ใส่งามพร้อม
เออคนก็สวยจ้ะ ก็เบิ่งสีปันว่าป้าป้านี่
<laughs> หน้าว่าแต่งซื่อๆ อันนี้มาเอาชุดเนาะมาถาเอาชุดเบิดมือนะ
ผ้าธรรมชาติค่ะ
ก็สวยก็หยัง
เอออันนี้คือทำแบบให้มันสั้นขึ้น
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะนี่เครื่อง
อ่า
มาเอาเสีย <laughs> มาเอาเสียเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะที่มารับชม
สวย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 
นี่ค่ะ
เราเราก็พอใจในไอเดียเราด้วยนะ ปิดไปเดียวนี่